จากที่ท่าน สมาชิกวุฒิสภา ได้มาเพิ่มความหวังให้กับกลุ่มเกษตรกรของ อำเภอบางบาลและทุกอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ โดยที่จะสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ผมต้องขอบคุณท่านสวและก็ทีมงาน ทุกๆท่านเนาะแต่ขอบคุณทุกสิ่งอย่างสำหรับสวที่เป็นห่วงเป็นใยเกษตรกรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับผม
วันนี้โครงการสวพบประชาชนนะครับผมรู้สึกว่าได้รับประโยชน์อย่างมากทีเดียวนะครับเพราะหลายๆเรื่องที่ได้พูดคุยกันในที่ประชุมวันนี้นะครับ เกิดประโยชน์กับประชาชนมากนะครับอันใดที่ไม่รู้ไม่กระจ่างก็ได้รับความรู้ความกระจ่างนะครับคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับควรจะดำเนินการต่อนะครับ
ครับวันนี้ที่ทางสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนภาคกลาง ลงมาพบกับพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย เราก็มีเป้าหมายในการที่จะลงมาพบกับหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย ได้รับคำ เสนอแนะจากเกษตรกรนะครับว่าเขาอยากเนี่ย ได้น้ำเพื่อทำการเกษตร แล้วก็โดยเฉพาะอยุธยาเนี่ยเป็นที่เป็นศูนย์รวมน้ำของประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าไม่สามารถเอาน้ำเนี่ยเข้าในพื้นที่เกษตรตัวเองได้นะครับเราก็ดูว่ามีโครงการที่ทางจังหวัดเนี่ยมีกองทุนพลังงานทดแทนอยู่นะครับสามารถได้รับ จัดสรรงบประมาณเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัก25 ล้านแต่ทำยังไงว่าจะมีหลักเกณฑ์กติกาที่เกษตรกรเนี่ยต้องรวมกลุ่มกัน ต้องผ่านการรับรองจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งจะมาสู่การพิจารณาจัดสรรงบประมาณได้เราก็เลยประสานให้กับทางเกษตรกรกับทางส่วนราชการเนี่ยได้พบกัน จัดที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ในที่ดินของรัฐที่อำเภอบางไทรนะครับในระหว่างนี้ก็อยู่ในระหว่างของการ จัดทำเรื่องเอกสารการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติ ก็คิดว่าภายในปีงบประมาณ65เนี่ยเราคงจะได้ไปดีใจกับพี่น้อง ที่เหล่านั้นเนี่ยนะครับที่จะได้ใบรับรอง สิทธิในการเข้าอยู่ครอบครองอย่างถูกกฎหมายการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ตำบล เจ้าสนุกอำเภอท่าเรือนะครับก็มีผู้เข้าร่วมโครงการ13รายพื้นที่เนี่ย100 กว่าไร่นะครับ ก็ขณะนี้เนี่ยสำเร็จไปประมาณ 70% สำหรับในเรื่องของถนนสายหลักนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ตกลงกันได้ในหลักเกณฑ์หรือกติกาในการที่จะ ลด จำนวนพื้นที่หรือเปลี่ยนแปลง ที่ตั้งของกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ย ก็อยู่ในขั้นจบแล้วนะครับอยู่ในการดำเนินการถนนสายรองต่อไป นะครับ ก็นับว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนและตรงในหลักการเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยสอดคล้องกับผังเมืองสองเนี่ยอยู่ในอำเภอซึ่งเป็นอำเภอที่ติดต่อกับจังหวัดอื่นนะครับเป็นการสร้างเมืองใหม่ ในส่วนที่เป็นชายแดนของแต่ละจังหวัดที่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วก็ จากการจัดรูปที่ดินเสร็จแล้วเนี่ย พี่น้องเจ้าของที่ดินทั้ง13รายเนี่ยนะครับ ก็ได้รับประโยชน์ จากการจัดรูปที่ดินครั้งนี้เนี่ย ทุกราย